Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News งามไส้ ยุทธพงศ์แฉ รัฐบาลประยุทธ์ ซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ ครูสอนภาษาจีนคุมงาน ทำไมเป็นอย่างนั้น ยุทธพงศ์แฉอีก รัฐบาลไทยและกองทัพเรือ โดนต้ม ซื้อเรือดำน้ำ แต่ไม่มีเครื่องยนต์ ซ้ำ จีนส่งครูสอนภาษามาคุมงานก่อสร้างท่าจอดเรือที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงกรณีความไม่โปร่งใส การจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือว่า เรือดำน้ำมี 3 ลำ มูลค่ารวม 44,222 ล้านบาท ซื้อแล้ว 1 ลำ มูลค่า 12,424 ล้านบาท ส่วนที่เหลือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี หรือพระรามตู่ก็จะซื้อ แต่พรรคเพื่อไทยเบรกเอาไว้ ทั้งนี้ในส่วนของโครงการก่อสร้างท่าจอดเรือดำน้ำและอาคารสนับสนุนบริเวณท่าเรือแหลมเทียน ฐานทัพเรือสัตหีบ ระยะที่ 1 2563 ถึง 2564 งบ 900 ล้านบาท และระยะที่ 2 2564 ถึง 2566 งบ 950 ล้านบาท ถือเป็นการก่อสร้างหนี้ก้อนใหญ่ให้กับประเทศ มีการเซ็นสัญญาว่าจ้างเบิกเงินล่วงหน้าไปแล้ว 15% ตั้งแต่เมษายน 64 โดยที่ไทยไปจ้างบริษัท CSOC ซึ่งอ้างว่าเป็นตัวแทนของทางการจีน โดยบริษัทอ้างว่าต้องส่งช่างเทคนิคทางทหารเข้ามาดูโครงการ โดยมีผู้จัดการใหญ่คือมิสเตอร์ตง มิสเตอร์หลิว และรองผู้จัดการ มิสเตอร์หลีเป็นรองผู้จัดการฝ่ายก่อสร้าง ส่วนมิสเตอร์เจินเป็นหัวหน้าฝ่ายควบคุมคุณภาพนายยุทธพงศ์กล่าวว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ต้องไปขออนุญาตจากกระทรวงแรงงานก่อนเข้ามาทำงานในไทย จากการที่ตนไปตรวจสอบข้อมูลพบว่ามิสเตอร์ตงซึ่งเป็นผู้จัดการใหญ่แต่กลับขออนุญาตเข้ามาทำงานเป็นครูสอนภาษาจีน ส่วนมิสเตอร์หลิวก็เข้ามาเป็นครูสอนภาษาจีน ส่วนมิสเตอร์หลีเข้ามาเป็นครูสอนภาษาจีนที่จังหวัดนนทบุรี มิสเตอร์เจินเป็นครูสอนภาษาจีนเหมือนกัน แบบนี้หลอกรัฐบาลไทย หลอกกองทัพเรือหรือไม่ เป็นไปได้อย่างไร เอาครูสอนภาษาจีนมาคุมก่อสร้างงาน และจนถึงขณะนี้เนื้องานยังเป็นศูนย์ ไม่ได้เริ่มอะไร แถมครูสอนภาษาจีนพวกนี้ยังมานั่งประชุมกับนายทหารเรา ความมั่นคงของรัฐบาลไทยอยู่ตรงไหน งานนี้ไม่รู้ใครต้มใคร ตนบอกมาตลอดว่าบริษัท CSOC ไม่ใช่ตัวแทนรัฐบาลจีนจริง เป็น G2G เก๊นายยุทธพงศ์กล่าวต่อว่าปี 66 เรือลำแรกจะส่งมอบให้กองทัพเรือ ปรากฏว่าเรือไม่มีเครื่องยนต์ เพราะจีนผลิตเครื่องยนต์ดีเซลไม่ได้ ต้องไปซื้อจากเยอรมัน ทั้งนี้ตามสัญญาต้องใช้เครื่องยนต์ดีเซล ยี่ห้อ MTU เท่านั้น ปรากฏว่าทางเยอรมันไม่ขายเครื่องยนต์ให้จีน ทำให้เรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ ทราบว่าจะขอเจรจาเปลี่ยนเอาเครื่องยนต์ของจีนมาใส่แทน ซึ่งตนจะทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ ฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย ผบ.ทร.ว่าห้ามเปลี่ยน เพราะเครื่องยนต์เป็นเรื่องสำคัญ เรืออยู่ใต้น้ำ เกิดเครื่องยนต์เสียขัดข้องอันตราย อาจตายยกลำได้เหมือนอินโดนีเซียที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ ที่น่าสนใจคือบริษัท CSOC มีตัวแทนในประเทศไทย คือบริษัทณัฐพลจำกัด เคยบริจาคเงิน 2 ล้านบาทให้กับมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อด้วยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 55 ซึ่งมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ส่วนลูกชายเจ้าของบริษัทณัฐพล รวมทั้งเป็นเจ้าของบริษัทสกาย ICT ถามว่าทำไมบริษัทนี้ได้งานเยอะ ก็เพราะแนบแน่นกับพลเอกประวิตรและบริษัทสกาย ICT เคยบริจาคเงินโต๊ะจีนให้พรรคพลังประชารัฐถึง 5 ล้านบาท ดังนั้นงานนี้พลเอกประวิตรต้องรับผิดชอบในฐานะบิดาเรือดำน้ำไทย นายยุทธพงศ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ
ขอบคุณที่รับชม
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ